สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมถ้วยใบเตยกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วนะคะ อร่อยมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองนำไปทำกันดูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาผสมตัวแป้งของขนมถ้วยกันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เทใส่ลงในชามผสมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งเท้ายายม่อมก็ใช้เป็นแป้งมันแทนได้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ จะให้ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ สำหรับตัวน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ เราใช้ใบเตยอยู่ที่ ยี่สิบ ใบนะคะ แล้วก็ปั่นผสมตัวน้ำเปล่านะคะ สามร้อย กรัมค่ะ เราจะนำมาใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายค่ะ ก็ใช้มือนะคะ ใส่ถุงมือบี้ๆน้ำตาลแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหัวกะทิค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวแป้งใบเตยของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็สามารถ ใช้ตั้งหม้อนะคะ ตั้งรังถึงแล้วก็นึ่งถ้วยตะไลรอไว้ได้เลยนะคะ เราจะนึ่งถ้วยตะไลนะคะ ก่อนที่จะนำขนมไปหยอดนะคะ เป็นเวลาอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวแป้งใบเตยตัวนี้นะคะ ไปกรองหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เศษน้ำตาลแล้วก็เศษแป้งที่ไม่ละลายนะคะ ออกมานะคะ ขนมของเราจะได้เนียนนะคะ ก่อนกรองก็คนแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งของเรานั้นอาจจะนอนก้นได้นะคะ กรองหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะนำไปหยอดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมไปหยอดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งถ้วยตะไลครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เวลาเปิดฝานะคะ ก็ให้เปิดฝาให้เร็วนะคะ เพื่อไม่ให้หยดน้ำหยดลงไปในถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะเบาไฟลงค่ะ ก่อนที่จะหยอดขนมลงไปในถ้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ร้อนมือนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดขนมนะคะ ก็ให้ใช้ช้อนคนก้น ภาชนะที่เราใส่ตัวแป้งด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้แป้งของเรานั้นนอนก้นนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมลงหยอดใส่ในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เราจะหยอดไม่เต็มถ้วยนะคะ จะหยอดประมาณ ทิ้ง จะทิ้งพื้นที่ไว้สำหรับหน้ากะทิด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆกะปริมาณดูนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หยอดขนมครบทุกถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ก่อนที่จะนำฝาปิดนะคะ ก็ให้เช็ดไอน้ำออกให้หมดเลยนะคะ ปิดฝานึ่งต่อไปเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของหน้ากะทิกันต่อเลยค่ะ สำหรับตัวหน้ากะทินะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ หัวกะทิค่ะ เทใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้ตัวแป้งละลายดีเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะจะละลายดีนะคะเพื่อนๆ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกพอดีค่ะ เวลาเปิดฝาก็ให้เปิดอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำหยดลงไปใส่ขนมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวกะทินะคะ มาหยอดหน้าขนมกันค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ตักตัวกะทิใส่หน้าขนมนะคะ ค่อยๆตักใส่นะคะ ก็ ตักให้ปริ่มตัวถ้วยเลยนะคะ พอใส่หน้ากะทิเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานึ่งต่ออีกเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ให้นึ่งไฟแรงสุดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนปิดฝาก็เช็ดฝาให้แห้งนะคะ เดี๋ยวไอน้ำจะหยดใส่ในตัวขนมค่ะ พอนึ่งครบเวลาแล้ว สิบ นาทีนะคะ ก็ปิดไฟนะคะ เปิดฝาออกแล้วก็ยกขนมลงพักไว้ให้เย็นตัวได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักขนมไว้ให้เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมขนมกันค่ะ หอมใบเตยมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หน้ากะทิแตกมันกำลังดีนะคะ เวลาที่แคะออกมานะคะ ร่อนไม่ติดถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติความหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็มันกะทิมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวขนมก็หอมใบเตยมากๆค่ะ เนื้อแป้งนิ่มไม่แข็งนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครัวชนาภัทรนำมาแบ่งปันกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ